ยังจะต่อปากต่อคำอีก ใครมาเคาะประตูเลยวะ คุณ วันนี้คุณทำอะไรให้ผมกิน
วันนี้หนูทำกับข้าวที่พี่ชอบกินทั้งนั้นเลย พี่รีบขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมานะ เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นซะก่อน ฮัลโหล ปัง สบายดีไหม ช่วงนี้โควิดระบาดระวังตัวเองด้วยนะ
คุณ ผมปวดขา คุณเอาน้ำอุ่นมาให้ผมแช่เท้าหน่อย
ค่ะ ปัง แค่นี้ก่อนนะ พี่ไปล้างจานแป๊บนึง น้ำร้อนครับ
คุณเอาน้ำร้อนขนาดนี้ให้ผมแช่เท้า นี่คุณหมายความว่าไง
คุณกลับมาเหนื่อยๆ ฉันเลยอยากให้คุณผ่อนคลาย
ยังจะต่อปากต่อคำอีก ใครมาเคาะประตูเลยวะ กูบอกมึงไว้นะ มึงอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร มึงโดนกูแน่ อ้าวปัง มีธุระอะไรหรือเปล่า
พอดีผมเอาของมาให้พี่สาวครับ พี่สาวทำอะไรอยู่ครับ
ปัง เข้ามานั่งก่อนสิ
อ๋อ เมื่อกี้ไม่ทันระวัง ทำน้ำหกอ่ะ ใช่ไหมพาเมล่า
ใช่ใช่ ไม่ทางระวัง พี่ทำหกเอง
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเนาะ
ถ้าไม่มีอะไรพี่เขยครับ ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ พอดีผมมีธุระด่วนครับ ไว้มีเวลาเรานั่งกินข้าวด้วยกันนะครับ
โอเคได้เนาะ
ปัง เดี๋ยวพี่ไปส่ง
พาเมล่า ไม่ต้องไปส่งน้องเขาหรอก
ใช่ครับ พี่พักผ่อนเถอะ เดี๋ยวผมไปเอง
ให้พี่ไปส่งน้องนะ
ไม่เป็นไรครับพี่
อ้อย
พี่เป็นไรเปล่านี่ นี่มันคืออะไร
น้อง พี่บอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าพี่เธออะหกล้ม
หกล้มงั้นเหรอ งั้นพี่ลองหกล้มให้ผมดูสิ พี่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
คือ พี่หลงทุบตีพี่ทุกวันเลย มันบอกว่าตั้งแต่พี่ท้องมา พี่ทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง และยังบอกว่าไม่ต้องให้พี่ไปบอกใครด้วย
มึงยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า ทำร้ายแม้กระทั่งคนท้อง อีกอย่าง เด็กในท้องนี้ก็เป็นลูกมึง มึงยังกล้าลงไม้ลงมือกับเมียมึงอีก มึงยังเป็นลูกผู้ชายอยู่เปล่าวะ
แล้วมึงรู้ไหมตั้งแต่มันท้อง ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง ทำอาหารก็ไม่อร่อย สงสัยเด็กในท้องมันจะเป็นผู้หญิงเหมือนแม่มันไม่มีผิด เรื่องของบ้านกูมึงอย่ามายุ่ง
เรื่องของบ้านมึงอย่ามายุ่งงั้นเหรอ นี่มันพี่สาวกู
พอ หยุดได้แล้ว
พาเมล่ามึงลองคิดดูดีๆนะ ถ้าปังไม่อยู่แล้วแล้วมึงจะอยู่กับใคร
ปัง ตอนนี้พี่ก็ท้องอยู่ เด็กในท้องก็เป็นลูกของมัน พี่ไม่อยากให้ลูกคลอดออกมาแล้วไม่เจอหน้าพ่อ และไม่รู้ว่าพ่อมันคือใคร สิ่งที่มันทำกับพี่ พี่ทนได้ พี่ทนเพื่อลูก
พี่มันบ้าไปแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนพ่อแม่ไม่ยอมให้พี่ไปอยู่กับเขา พี่ก็ไม่ฟัง พี่ก็ยอมทิ้งความสุขสบายมาอยู่กับคนจนๆแบบเขา แล้วตอนนี้ล่ะ เขามีตังค์แล้ว เขาก็ไม่เห็นความสำคัญของพี่แล้ว พี่ยังจะทนอยู่กับความรู้สึกแบบนี้อีกนานไหม กลับไปกับน้องเถอะ พ่อแม่ยังรออยู่ที่บ้าน ยังต้อนรับพี่เสมอ ถ้าลูกเกิดมาแล้ว ถ้าไอ้คนนี้มันไม่รับผิดชอบ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง หลานแค่คนเดียว ผมดูแลเองได้ ไปพี่
ที่รัก ผมขอโทษนะอย่าไปจากผมเลย ถ้าที่รักไม่อยู่แล้วผมจะใช้ชีวิตยังไง
ไป
ที่รัก
ไปพี่
ที่รัก ที่รัก ที่รักที่รัก